สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านด้วยกันนะฮะก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะกับพชร บ้าบอลนะฮะวิเคราะห์จริงๆต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะฮะวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลล่วงหน้าแล้วกันนะเพราะว่าผมได้สังเกตมาเพราะว่าถ้าลงคลิปวันนี้นะฮะ วิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้มันก็จะ feed มันอาจจะทันช้านะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะแบบว่าทักมาถามว่าพี่ทำไมผมไม่เห็นคลิปพี่เลยนะฮะผมก็เลยตัดสินใจวิเคราะห์บอลล่วงหน้าเลยแล้วกันแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะฟังก่อนแล้วกันนะฮะอ้างอิงข้อมูลที่ผมอ้างอิงนะฮะจากต่างประเทศแน่นอนแล้วก็เชื่อถือได้แน่นอนฟังลองฟังคลิปกันดูแล้วกันนะฮะก็ข้อมูลผมหามาได้พยายามมากที่สุดแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะฮะกดติดตามให้กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่านะฮะก็เป็นทางด้านของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะก็เป็นทางด้านของ คู่บาเยิร์นมิวนิกเจอเอาบวกนะคู่นี้ก็แข่งขันกันเวลา 2:30 บ้านเรานะฮะอันดับ1เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะของกอปานีก็ถือว่าฟอร์มดีนะในลีกนะปัจจุบันนี้ก็มีแพ้ยังไม่แพ้ใครเลยนะเสมอ2เกมแล้วก็อยู่อันดับ1ของตารางมี26คะแนนอันดับ2เป็นอาร์เบซิกส่วนวันนี้ทีมเยือนอย่างเอาบวกวันนี้อยู่อันดับ13ของตารางเลยก็ถือว่าอยู่โซนท้ายของตารางแล้ววันนี้มาเล่นนอกบ้านด้วยนะฮะจะเป็นยังไงข้อมูลที่ผมเตรียมมาจะพอไปได้ไหมแล้วก็ฟังพร้อมกันนะฮะวันนี้ทางด้านของกรณีนะฮะก็ใช้คำว่าวันนี้ละนะฮะก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆอย่าไปถือสาแล้วกันผมติดคำว่าวันนี้นะฮะก็ทางด้านของเจ้าบ้านนะฮะอย่างกรณีวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เป็นกองหน้านะฮะเหมือนเดิมแฮร์รี่เคนนะฮะก็กลับมาจากทีมชาติแล้วนะโกมองนะฮะซาเน่วันนี้ก็มีชื่อนะที่รู้สึกว่าวันนี้ซาเน่ก็อาจจะฟอร์มดีนะฮะช่วงหลังๆนะอันนี้ในมุมมองผมมองว่ากองวันนี้อาจจะเลือกใช้ทางด้านของซาเน่ก็เป็นไปได้เพราะฤดูกาลนี้เขาฟอร์มดีมากนะฮะตั้งแต่ไม่มีทูเคิลนะฮะซาเน่ก็ฟอร์มทำฟอร์มด้วยกลับมาดีแล้ววันนี้ก็มีชื่ออาจจะติดเป็นตัวจริงด้วยซ้ำแล้วก็กองกลางตัวรุกเป็นอย่างมูเซล่านะฮะตัวอื่นอย่างโกเลสกากิมมิสนะฮะจอห์น อัลฟอนโซเดวิสนะคิมินแจอุปาเบกาโนนะกิเลโลแล้วก็ในตัวอย่างมานูเอลเนาะก็วันนี้มีชื่อด้วยส่วนตัวเจ็บๆก็อย่างทางด้านของปาฟโลวิกนะฮะทางด้านของอีโตปาลินยานะฮะประมาณนี้สตานิสิตนะฮะก็เจ็บก็ตัวอาจจะเป็นตัวหลักใน ของชุดนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าผมมองว่าชุดนี้11ตัวจริงน่าจะเป็นตัวจริงแน่นอนในค่ำคืนนี้เพราะว่าตัวอื่นๆนะฮะอย่างปาฟโลวิกขอไปนะครับปาฟโลวิสนะที่ฟอร์มดีแล้วก็เป็นนักเตะกองกลางตัวรับที่ฟอร์มดีด้วยในฤดูกาลนี้นะฮะก็อาจจะส่งผลนิดนึงเรื่องของเกมตัวรับแต่ก็ยังมีทดแทนอย่างโกเลสกากิมมิดอยู่นะฮะส่วนทีมเยือนนะฮะวันนี้มาในระบบ 3-5-2 นะฮะก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าเป็นกลาง5ตัวอย่างนี้ถ้ารับก็รับ5ลุกก็ลุกเป็นแผนที่ค่อนข้างจะนิยมในยุคนี้ด้วยนะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางของเอาบวกทีมเยือนจะไหวไหมนะฮะผมมองว่า 1.75 บาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสนะเอ้ยขอไปนะ 2.5 เลยก็ถือว่ามีโอกาสพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของการเจอกันมา head to head นะฮะที่เขาเจอมานะฮะสองทีมนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับแพ้ไป1เกมนะครับนัดล่าสุดที่เขาเจอมานะครับ แพ้ 1-0 นะครับแพ้เอาบวกแล้วก็ไปชนะเอาบวกมา 5-2 ชนะเอาบวก3เกมล่าสุดเจอมาบาเยิร์นมิวนิกชนะไป2เกมแล้วก็แพ้เอาบวกไป1เกมนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มล่าสุดกันหน่อยนะฮะผมจะไล่จาก นัดล่าสุดก็คือข้างบนนะฮะล่างสุดก็เป็นเดือนทางด้านของ ขออภัยนะครับล่างสุดก็คือนัดล่าสุดแล้วกันนะฮะวันที่31ตุลาคมนะฮะดูจากข้างล่างนะฮะข้างล่างก็คือล่าสุดไล่ไปข้างบนก็คือนานมาแล้วนะครับก็นะครับของฟอร์มชาวบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ3เกมล่าสุดนะฮะแพ้1เกมในรายการฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะแพ้ไป4-1แล้วก็ชนะในลีกทั้งสิ้นเลยยังไม่สะดุดเสมอแล้วก็ขอไปยังไม่สะดุดแพ้ให้กับใครส่วนทีมเอาบวกนะครับ3เกมล่าสุดนะฮะก็ชนะ2แพ้1เกมนะครับในลีกนะครับแพ้ไป1เกมนะครับแพ้นอกบ้านให้กับทางด้านไฟบวกไป 3-1 นะฮะแต่ก่อนหน้านี้ชนะดอร์ทมุนด์ได้ 2-1 ในบ้านตัวเองแล้วก็ชนะชาเก้ 0-4 3-0 นะครับในรายการฟุตบอลลีกนะฮะผมมองว่าทางด้านของทีมเยือนอย่างเอาบวกก็ฟอร์มไม่ได้แย่เลยนะฟอร์มไม่แย่เลยถึงแม้นอกบ้านเขาจะสะดุดแพ้ให้กับทางด้านไฟบวกมา 3-1 แต่ก่อนหน้านี้นะฮะทางด้านของเอาบวกถือว่าเล่นได้ดีแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องของเกมรับอยู่แล้วสำหรับทีมอย่างเอาบวกนะครับ คู่นี้นะผมมองไปทางด้านพระรองอย่างเอาบวกแล้วกันแล้ววันนี้ผมจะวิเคราะห์ไปแบบเร็วๆเลยเพื่อจะให้มันคลิปสั้นสั้นให้มากที่สุดแล้วกันนะครับคู่หนึ่งนะฮะคู่ที่1ผมมองทางด้านพระรองอย่างเอาบวกแล้วกันนะฮะผมมองว่าน่าจะไม่ถึง 3-0 คู่นี้ถึงแม้ฟอร์มเจ้าบ้านจะดีก็จริงแต่ผมมองว่าวันนี้เต็มที่เลยแพ้แค่1เม็ดนะครับแล้วก็ไม่เกิน2เม็ดแน่นอนนะครับส่วนคู่ที่2กันหน่อยนะครับคู่ที่2นะฮะเป็นทางด้านของฟุตบอลลาลิกาสเปนนะฮะทางด้านของเกตาเฟ่เจอทางด้านของ บายาโดลิดนะฮะก็เป็นทางด้านของเกตาเฟ่นะฮะอยู่อันดับ 17 ของตารางส่วนทีมเยือนก็อันดับรองบ๊วยเลย 19คะแนนก็ผมมองว่าเป็นทีมเต็งที่น่าจะตกชั้นหรือเปล่าสำหรับทางด้านของทีมเยือนนะฮะแต่ว่าบอลมันไม่มีอะไรจะเสียนะฮะบอกเลยน่ากลัวมากสำหรับเจ้าบ้านอย่างเกตาเฟ่แล้วก็ตั้งแต่หมดยุคของ กินวูดไปผมว่าไม่มีทรงเลยนะพอกินวูดไม่ได้อยู่ต่อเกตาเฟ่ผมดูจากทีมทางด้านเกตาเฟ่ไม่มีทรงเลยนะครับฟอร์มฤดูกาลนี้ก็ไม่ดีอยู่อันดับ 17 ด้วยนะครับนะฮะส่วนความพร้อมต่างๆนะฮะเหมือนที่ผมบอกฮะไม่มีทางด้านของกินวูดไปมันก็ไม่มีทรงแล้วจริงๆแล้วกินวูดเข้ามาเสริมทัพแล้วก็เป็นตัวช่วยเรื่องของเกมรุกก็ดีปัจจุบันนี้ผมหาทรงของเกตาเฟ่ไม่เจอแล้วนะครับเอาตรงๆนะผมว่าเกตาเฟ่ฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่อยู่ในลีกสูงสุดของลาลิกาสเปนนะฮะก็มีโอกาสที่จะตกชั้นด้วยส่วนทีมอย่างบาโดลิดนะฮะก็บอลไม่มีทรงจริงๆทั้งคู่บอลไม่มีทรงมาเจอกันอย่างเงี้ยนะฮะผมบอกเลยว่าทางด้านของทีมเยือนก็ไม่มีอะไรเสียทีมเจ้าบ้านก็ต้องหาแต้มให้เจอนะครับก็น่าสนใจนะครับคืนนี้สำหรับคู่ที่2นะฮะส่วนทางด้านของการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็นะฮะเจอในล่าสุดนี่ฮะก็เป็นทางด้านของ บายาโดลิดเสมอไปในบ้านตัวเอง 0-0 แล้วก็นะฮะก็กลับมาชนะในบ้านตัวเอง 1-1 อ่ะ 1-0 ขอไปนะครับอาจจะสับสนนะผมเรียงค่อนข้างมั่วนะฮะก็ประมาณนี้เลยกันนะฮะ2เกมล่าสุดเจอกันมาเสมอไป1เกมแล้วก็ทางด้านบายาโดลิดชนะไป1เกมนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนฟอร์มล่าสุดทั้ง2ทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ2ทีมล่าสุดนะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะก็ เกตาเฟ่เสมอกับบาเลเซียในบ้านตัวเอง 1-1 แล้วก็แพ้นอกบ้านซิลตาบิโก้ 1-0 นะครับแพ้จิโรนาไป 1-0 อีกนะฮะ4เกมแล้วนะฮะที่ทางด้านของชาวบ้านอย่างเกตาเฟ่ยังหา3แต้มยังไม่เจอส่วนทีมเยือนอย่างนะฮะทางด้านของ ผมขึ้นจอผิดนะขอไปนะ สำหรับทางด้านของทีมเยือนอย่างบาชาโนลิดนะครับก็ถือว่า 3 เกมล่าสุดนะฮะก็ชนะ 2 แล้วก็แพ้ 1 เกมนะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของทีมเยือนอย่างบาเยโดลิดนะฮะคู่นี้ผมมองว่าผมเก็บไว้ในใจตั้งแต่เห็นคู่นี้แล้วนะฮะบอลทรงนี้ด้วยนะฮะบอลแทบจะแบบบอลไม่น่าดูบอลไม่น่าเชียร์ด้วยนะสำหรับคู่นี้ผมอยากฝากไว้นะฮะผมมองไปที่พระรองแล้วกันนะวันนี้ทีมเยือนน่าจะอุดอยู่แล้วก็ไม่น่าจะแพ้นอกบ้านนะครับประมาณนี้แล้วกันนะส่วนคู่ที่3นะครับคู่ที่3ไปลีกเอิงกันหน่อยนะทางด้านของโมนาโกนะฮะเจอกับทางด้านของทีมอย่างเบสนะฮะก็ประมาณนี้นะครับคู่นี้อันดับ1ขอไปนะเจ้าบ้านอยู่อันดับ2ของตารางเลยนะโมนาโกก็ถือว่าลุ้นแชมป์นะฮะก็มีโอกาสลุ้นแชมป์นะมี 23 คะแนนตามปารีสนะฮะก็ไม่กี่แต้มแล้วนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเบสนะฮะก็อยู่อันดับ 12 ของตารางนะฮะมี 13 คะแนนคู่นี้ผมว่าฟอร์มเจ้าบ้านในฤดูกาลนี้น่าจะตามองแล้วก็นักเตะชุดนี้ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ขึ้นมาชุดใหญ่แล้วก็เป็นตัวหลักได้หลายตัวเลยนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะฮะเอมโบโลก็เป็นกองหน้าตัวประสบการณ์นะฮะสูงอยู่แล้วจากทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะก็วันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะครับส่วนทางด้านของการตุลุกอย่างมินามิโนะนะครับแต่ก็ขาดตัวหลักอย่างทางด้านของ บาลูกันนะครับทางด้านของ เดนิสซากาเลียนะครับประมาณนี้ดิยูฟนะฮะก็เจ็บหลายๆตัวสำหรับทางเจ้าบ้านอย่างโมนาโกแต่ก็น่าจะส่งผลแต่ผมมองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างโมนาโกน่าสนใจแล้วก็ฟอร์มดีมากฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วว่าดีแล้วที่ฤดูกาลนี้ดีกว่านะส่วนทีมเยือนจะไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นเลยขาดตัวหลักแค่ตัวเดียวกองหลังเซนทรัลอย่างโลโก้นะฮะโลโก้นะครับที่เจ็บไปแล้วก็เป็นตัวความหวังด้วยแล้วก็ฤดูกาลนี้เขาฟอร์มดีมากนะฮะก็มีอาการบาดเจ็บไปนะสำหรับทางด้านของทีมเยือนอย่างเบรสนะฮะก็นะฮะส่วนเรื่องของ head to head เจอมานะครับก็นัดล่าสุดเลยนะครับล่าสุดที่เขาเจอกันมานะครับก็แพ้ให้กับเบสไป 2-0 นะฮะโมนาโกนะครับไปเล่นนอกบ้านแพ้แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะ 2-0 คู่นี้ง่ายๆเลยบ้านใครบ้านมันนะสถิติค่อนข้างจะยืนยันแล้วว่าบ้านใครบ้านมัน 4 เกมที่เขาเจอมานะครับโมนาโกเล่นในบ้านตัวเองชนะเบสเล่นในบ้านตัวเองชนะนะบ้านใครบ้านมันจริงๆสถิติมา 4 เกมติดแล้วนะครับประมาณนี้เลยกันสำหรับทางด้านของคู่ที่3นะฮะส่วนฟอร์มล่าสุดนะฮะมาเช็คกันหน่อยนะครับฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีมเป็นยังไงบ้างนะครับ เกมล่าสุดนะครับ ทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะครับแพ้นะครับแพ้ให้กับทางด้านของนีสไป 2-1 นอกบ้านแล้วก็ไปชนะมาในรายการฟุตบอลถ้วย 5-1 แล้วก็เสมอลิวไป 0-0 นะครับส่วนทีมเยือนอย่างแบดนะครับก็นัดล่าสุดไปเล่นนอกบ้านนะฮะก็ไปชนะมา 2-1 เสมอเลเวอร์คูเซ่น 1-1 แล้วก็เสมอกับแลงนะฮะแลนไป1-1 ก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้แย่เลยนะสำหรับทางด้านของทีมเยือนแต่ผมมองว่าวันนี้สถิติมันค่อนข้างจะยืนยันแล้วว่าโมนาโกกับเบสนะครับบ้านใครบ้านมันจริงๆนะคู่นี้ผมแนะนำมองไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างโมนาโกแล้วกันวัดใจไปได้นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับมาดิวที่คู่สุดท้ายกันหน่อยปารีสแซงต์แชร์แมงฮะคู่บิ๊กแมตช์นะครับก็เป็นทางด้านของปารีสนะฮะแข่งขันเวลาตี 3ตรงบ้านเรานะครับก็เป็นทางด้านของปารีสอันดับ1ของลีกเลยนะฮะมี 29 คะแนนทิ้งอันดับ 2 อย่างโมนาโกพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้หลายแต้มส่วนทีมเยือนอย่างตูลูสนะฮะก็อยู่อันดับ 10 ของตารางกลางตารางเลยนะฮะก็วันนี้เปิด rate มาที่ 1.75 ก็ถือว่าแพงไหมสำหรับคู่ปารีสแซงต์แชร์แมงผมมองว่าก็พอดีแหละอาจจะไม่ได้ล้นเกิน อาจจะไม่ได้แบบว่าหย่อนเกินไปนะคู่นี้ผมมองว่าอยู่ที่ rate พอดีมากนะครับก็มาดูความพร้อมกันหน่อยทางด้านของลุยส์ เอนริเก้นะฮะก็ถือว่าเป็นชุดที่ค่อนข้างจะ dream team แล้วแหละแล้วก็เป็นชุดที่รู้สึกว่าตั้งแต่ไม่มีประธานเป้ไปนะฮะปารีสแซงต์แชร์แมงชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่เล่นเกมรุกได้ดีแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าเกรงใจไม่ต้องคอยส่งให้เอ็มบัปเป้ผมว่าชุดเนี้ยของหลุยส์เอริเก้ค่อนข้างจะลงตัวนะอย่างบาโคล่าอย่างเงี้ยเป็นปีกหน้าซ้ายตัวที่มาทดแทนของเอ็มบัปเป้ได้เลยแล้วก็มีโอกาสในอนาคตค่อนข้างจะแตะถึง100 ล้านนะสำหรับค่าตัวของบาโคล่านะครับก็ในระดับทีมชาติก็แบกได้ในระดับสโมสรปารีสก็แบกได้สำหรับบาโคล่านะครับส่วนหน้าขวาอย่างทางด้านของคังอิลีก็เป็นตัวความหวังเช่นเดียวกันของลุยส์เอริเก้ชุดนี้นะฮะก็สตาร์ทตัวจริงด้วยส่วนหน้าเป้าก็อาจจะมีปัญหานิดนึงสำหรับทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างปารีสก็ขาดทางด้านของรามอสไปนะที่มีการบาดเจ็บก็ส่งทางด้านของอาเซซิโอลงไปแทนอาจจะไม่ striker ก็อาจจะเป็น false nine นะครับเป็นตำแหน่งหน้าเป้าที่ย่อลงมานะครับ ส่วนการสับตัวนะฮะอย่างทางด้านของฟาเบียนหลุยส์นะฮะทางด้านของ วิตินญานะครับทางด้านของชูอนาเวสนะส่วนเกมรับก็จะมีทางด้านของเบลาโดนะครับนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองแล้วก็เนื้อหอมมากชั่วโมงนี้นะฮะเป็นตัวความหวังแล้วก็เป็นตัวหลักด้วยยึดตัวจริงได้แล้วสำหรับทางด้านของเบลาโดนะฮะนักเตะสัญชาติบราซิลนะฮะยืนคู่กับทางด้านของพาโชนะครับประมาณนี้สำหรับทางด้านของลุยเอริเก้นะฮะค่อนข้างจะ full team เลยแต่ก็ขาดตัวหลักอย่างทางด้านของมาคินยอสที่ติดโทษแบนนะครับลูคัสเอนองเดสนะครับคิมปาเบ้นะครับทางด้านของกอนซาโลรามอสกองหน้าตัวเป้าที่เจ็บก็ขาดแค่นี้จริงๆสำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับประมาณนี้เลยกันนะครับผมจะพยายามวิเคราะห์ให้เร็วที่สุดแล้วกันในวันนี้นะฮะก็ไปต่อที่ Head to Head กันหน่อยนะฮะเจอมาคู่นี้นะล่าสุดเลยนะฮะก็เล่นในบ้านของตูลูสนะฮะปารีสไปชนะมา 4-0 นะครับในปี 2056 เลยนะถือว่าย้อนไปไกลมากนะครับ Head to Head ไม่มีผลแน่นอนในปีในของคู่นี้นะครับส่วนฟอร์มล่าสุดกันหน่อยมาดูกันล่าสุดนะครับสำหรับทั้ง 2 ทีมเป็นไงบ้างนะครับล่าสุดเลยปารีสชนะทางด้านมาร์เซย์ 3-0 นอกบ้านนะฮะเสมอPSV ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เสมอPSV นะฮะ1-1นะฮะแล้วก็ชนะสตาร์บุกไป 4-2 นะในลีกถือว่า 3 เกม 4 เกมล่าสุดปารีสยังไม่แพ้ใคร แล้ววันนี้เปิด rate มาค่อนข้างมั่นใจด้วยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างตูลูสนะฮะ4เกมล่าสุดแพ้ 3 เกมเสมอ1เกมแล้วก็ยังหาชัยไม่เจอแล้ววันนี้ล่าสุดที่เล่นนอกบ้านไปโดนลิวมาไปแพ้มาลิว 2-1 นะครับไปแพ้ทางด้านของเบสมา 2-0 ด้วยนะครับผมว่าฟอร์มไม่ดีสำหรับตูลูสนะฮะแล้ววันนี้ไปเจอทีมใหญ่ด้วยแล้วก็เปิดมาค่อนข้างจะแบบว่าพอดีเลยไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปสำหรับคู่สุดท้ายนะครับผมมองว่าคู่นี้ผมว่าไม่เกินคาดแน่นอนสำหรับมุมมองของพชรบ้าบอลนะฮะเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคิดต่างไงคอมเมนต์เข้ามาได้อาจจะไล่ตั้งแต่คู่แรกเลยนะฮะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ว่าชอบคู่ไหนตั้งแต่คู่ที่1นะฮะคู่สุดท้ายนะฮะ พชรบ้าบอลมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงได้เลยวันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจสำหรับคู่ที่4นะฮะเพราะว่าเปิดมาแบบเหมือนที่ผมบอกว่าไม่ตึงไม่หย่อนเกินไปนะครับสรุปกันหน่อยนะฮะทั้ง4คู่ที่ผมนำคู่มาวิเคราะห์ฟังนะฮะเป็นทางด้านของเอาบวกนะมองไปที่พระรองเอาบวกนะฮะ มองไปที่พระรองนะฮะลาลิก้าสเปนแล้วก็คู่ที่3นะฮะโมนาโกแล้วก็คู่สุดท้ายปารีสแซงต์แชร์แมงสดชื่นแน่นอนผมการันตีให้โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนนะฮะยังไม่กดติดตามกดติดตามมาด้วยแล้วก็ฝากกดถูกไลค์กดถูกใจกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกันเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวิเคราะห์ฟุตบอลจริงๆต้องช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วพบใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอทุกคนดูบอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ